388 กิโลจะตายเพราะไฟดูด คือตอนนี้ผมมียาลมยาดมยาอมยาหม่องเยอะมากนะฮะแล้วก็ต้องกินหลายขนาดมากยาเต็มไปหมดตัวแล้วนะครับ จริงๆไม่เป็นอะไรมากนะครับอันนี้เขาให้ขึ้นมาแถลงแล้วใช่ไหมครับ แล้วเมื่อไหร่มีฉีกเฉิกยัง ยื่นก่อนใช่ไหมฮะ โอเคนะครับ ผมยืนแล้วกันนะฮะเวลาแถลงก็ต้องยืนใช่ไหมฮะนะครับไม่ได้นั่น เขาบอกว่าไม่ค่อยมีมาดเมิดอะไรนะครับไม่มีจริงๆนะครับ
แถลงครับแถลง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ เดินได้ยังไงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ละเมอมาเดินคือที่เดินทั้งหมดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวกินยาหอมก่อน คือ เอา EHIA มาด้วยได้ไหม
สดเลยครับ อ้าวไม่สดใช่ไหม แล้วยังไงกันแน่ เนี่ยเขาแถลงแล้วเนี่ยแถลงแล้ว
เล่มนี้คงไม่รู้ดาวน์โหลดได้ที่ www สืบนะครับถ้าใครอยากอ่าน เล่มนี้ไม่ได้เป็นเอกสารราชการนะครับเล่มนี้ใช้เงินบริจาคของพี่น้องประชาชนที่บริจาคให้มูลนิธิสืบปริ้นออกมานะครับ ไม่ได้เป็นเอกสารที่ราชการทำขึ้นนะครับแต่ว่าท่านให้เป็นไฟล์มานะครับหลังจากขอไปแล้วเราก็ใช้เงินที่พี่น้องมูลนิธิสืบเนี่ยใช้เงินอย่างเดียวครับคือเงินบริจาคไม่มีเงินอื่นนะครับดังนั้นใช้เงินบริจาคของพวกเราในการปริ้นมันออกมานะครับรายงานเล่มนี้ปริ้นมาหลาย ก๊อปปี้มากเพราะว่า จะแจกไปให้ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เครือข่ายองค์กรอนุรักษ์ช่วยกันอ่านนะครับก็สรุปมาได้ว่า รายงานฉบับนี้นะครับไม่ได้ให้ความจริงใจในการศึกษาทางเลือกนะครับในการพัฒนาแหล่งน้ำโดยวิธีอื่นๆเขาใช้วิธีคำนวณเทคนิคทางเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมให้ไม่คุ้มค่าในการเลือก ทางเลือกอื่นๆนะครับหรือไม่นะครับก็ใช้เทคนิคกำหนดตัวแปรเพื่อเบี่ยงเบนน้ำหนักของการเลือกที่ตั้ง นะครับให้มาก่อสร้างในป่าอุทยานแม่วงนะครับ จริงๆไปสร้างนอกป่าก็ได้แต่ว่าใช้เทคนิคการ weighting rating อันนี้เป็นเรื่องของศัพท์เทคนิคของกระบวนการ site selection นะครับการเลือกที่ตั้ง ข้อ 2 นะครับ รายงานฉบับนี้ละเลยข้อมูลความสำคัญ ของพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่วงที่ต่อเนื่องกับพื้นที่มรดกโลกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ซึ่งเป็นป่าใหญ่อุดมสมบูรณ์ไม่มีการรบกวนระบบนิเวศสัตว์ป่าโดยที่ตั้งของชุมชนแม่วงไม่มีชุมชน ดังมีรายงานข้อมูลสำรวจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการกระจายตัวของเสือโคร่งทั้งจากรายงานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับและกองทุนสัตว์ป่าโลกนะครับละเลยไม่มีนะครับข้อ 3 รายงานฉบับนี้ได้ระบุข้อมูลผลประโยชน์จากการสร้างเขื่อนว่าในพื้นที่ชลประทานทั้งหมด 291,900 ไร่เกือบ 300,000 ไร่นะครับเป็นพื้นที่ในชลประทานในฤดูฝนถึง 175,355 ไร่จึงได้พื้นที่ชลประทานฤดูแล้งเพียง 116,545 ไร่ ดังนั้นพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์จึงน้อยกว่าสิ่งที่ชาวบ้านเข้าใจว่าน้ำจะไปถึงทั้ง 23 ตำบล 5 อำเภอหรือ 3 จังหวัดที่ได้ระบุในรายงาน หากพิจารณาเหตุผลที่ต้องสูญเสียพื้นที่ป่าและงบประมาณก่อสร้างนะครับก็ไม่คุ้ม ข้อ 4 รายงานฉบับนี้ระบุชัดเจนว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมของพื้นที่ชลประทานได้ทั้งหมดนะครับ และยังไม่ได้วิเคราะห์ข้อมูลน้ำที่ไหลบ่าจากพื้นที่เกษตรกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปจากป่าไม้ในพื้นที่นอกอุทยาน คาดว่าจะมีน้ำมากถึง 70-80% ที่ไหลลงมายังที่ราบอำเภอลาดยาว ดังนั้นการสร้างเขื่อนแม่วงก็สามารถบรรเทาอุทกภัยได้ไม่มากนักในพื้นที่โครงการ โดยไม่ต้องสงสัยว่าโครงการเขื่อนแม่วงจะมีผลต่อการบรรเทาน้ำท่วมในลุ่มน้ำเจ้าพระยาหรือพื้นที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะครับตามงบประมาณสร้างเขื่อนในโมดูล A1 ที่มากับโครงการเงินกู้จัดการน้ำ 3.5 แสนล้านของรัฐบาลได้เพียงไม่ถึง 1% ของน้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 ข้อ 5 การลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมไม่มีมาตรการที่แน่ใจได้เลยว่าจะได้ผลได้แก่ การปลูกป่าทดแทนที่ไม่มีการระบุพื้นที่ปลูกป่าว่าอยู่ในบริเวณใดในนี้ไม่มีนะครับมีแต่การคำนวณว่าจะได้ไม้และผลประโยชน์มากกว่าที่จะตัดไปทั้งที่ความจริงแล้วพื้นที่นอกอุทยานแห่งชาติแม่วงเกือบจะมีแต่พื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านไม่ได้มีพื้นที่ใดสามารถปลูกป่าได้ถึง 36,000 ไร่ตามที่ระบุได้นะครับหรือมาตรการลดผลกระทบจากการล่าสัตว์ตัดไม้ในพื้นที่ระหว่างการก่อสร้างก็เพียงมีแต่มาตรการทั่วๆไปให้เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างเคร่งครัด ซึ่งในความเป็นจริงแล้วในขณะก่อสร้างจะไม่สามารถควบคุมการล่าสัตว์ที่จะไปถึงพื้นที่อื่นๆรวมทั้งห้วยขาแข้งได้ ข้อ 6 ในรายงานในการพิจารณารายงานของคณะกรรมการผู้ชำนาญการในการประชุมครั้งที่ 1 เมื่อปลายปี 2555 มีมติให้แก้ไขรายงานและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหลายประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาเรื่องระบบนิเวศของสัตว์ป่าซึ่งโดยหลักการแล้วต้องใช้เวลาการศึกษาพอสมควรเป็นไปไม่ได้ที่จะศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์ผลกระทบเพิ่มเติมให้แล้วเสร็จภายในกรอบระยะเวลา 1 ปี นี่ไม่ถึงปีผ่านแล้วนะครับ จะผ่านแล้วนะครับข้อ 7 พื้นที่ชลประทานเขื่อนแม่วงเป็นพื้นที่ทับซ้อนกับคลองผันน้ำในโมดูล A5 คือผันน้ำจากแม่น้ำปิงลงมา จะทำให้สภาพแวดล้อมและการจัดการน้ำที่ศึกษาไว้ทั้งหมดเปลี่ยนแปลงไปจากโครงการชลประทานเขื่อนแม่วง ข้อ 8 ผมพูดไปแล้วครับในกระบวนการทำงานพิจารณาเนี่ยรัฐบาลปรับเปลี่ยนบุคลากรไปเยอะซึ่งผมอธิบายไปตอนผมเดินมาถึงแล้วดังนั้นมันเท่ากับมีการเมืองเข้ามาแทรกแซงการทำงานวิชาการของสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อม ดังนั้นการเร่งรัดพัฒนาโครงการนี้จึงมีความผิดปกติอย่างยิ่งต่อมาตรฐานวิชาการการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมจึงขอยื่นแถลงการฉบับนี้ต่อคณะกรรมการผู้ชำนาญการนะครับ แล้วก็ขอยื่นแถลงการฉบับนี้นะครับต่อกระทรวงทรัพยากรผู้แทนกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติซึ่งกรุณาให้เกียรติมารับหนังสือจากเรานะครับผมขอเรียนเชิญอาจารย์รัตยาจันเทียนประธานมูลที่สืบนาคะเสถียรนะครับเป็นผู้ยื่น จดหมายนะครับเพื่อขอให้ เลื่อนนะครับเลื่อน การพิจารณาตัวนี้ออกไปแล้วก็ให้กระทรวงทรัพย์เข้ามามีบทบาทในการกำกับดูแลให้สผ.และกรมอุทยานแห่งชาติรวมถึงตัวกระทรวงเองทำหน้าที่ปกป้องป่าไม้และสัตว์ป่านะครับรวมถึงจัดการน้ำนะครับจัดการน้ำในพื้นที่ชลประทานลาดยาวนะครับให้กับพวกเราประชาชนนะครับในที่นี้และในพื้นที่ครับ
ขอเป็นตัวแทนของพวกเราทั้งหลาย ยื่นคำคัดค้านต่อ ท่านเลขานุการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งขอบพระคุณมากค่ะที่กรุณาให้เกียรติ
ผม ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีวิเชษฐ์เกษมทองศรีนะครับให้เป็นตัวแทนมารับแถลงการนะครับก็เรียนยืนยันอย่างนี้ครับว่า ท่านรัฐมนตรีบอกมานะครับจะไม่มีการเร่งรัดโดยเด็ดขาดแล้วก็ ข้อมูลต้องมีความครบถ้วนนะครับแล้วก็มีความรอบคอบในการพิจารณานะครับอันนี้ขอเรียนยืนยันกับทุกท่านได้ครับขอบคุณครับ
ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับฝนตกมาผมอยากจะ จริงๆผู้ชายเวลาเขาร้องไห้นะฮะเขาจะต้องมาร้องไห้กลางสายฝนนะครับ แบบเพลงฝรั่งนะฮะ Crying in the Rain ซึ่งคุณพ่อวรรณสิงห์เป็นคนบอกผมนะฮะคุณพ่อของวรรณสิงห์เป็นคนเขียนหนังสือเรื่องนี้ให้ผมนะครับ เพื่อจะไม่ให้เห็นน้ำตานะครับผมร้องไปแล้วครับวันที่นักอนุรักษ์รุ่นพี่เดินลงมากลางสายฝนแล้วก็เข้ามากอดผมที่บริเวณสายเอเชียในจังหวัดหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วครับ ร้องไปหลายหนครับวันที่เรากำลังร้อนเรากำลังมีฝนตกแล้วก็มีใครสักคนที่เป็นขบวนอนุรักษ์ที่ไม่ทอดทิ้งกันนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยมีรุ่นพี่นักอนุรักษ์มากมายแล้วผมก็บอกเขาว่าในวันที่ผมมาหอศิลป์เนี่ยผมจะกลายเป็นคนเล็กนิดเดียวเลยไม่ใช่ไม่มีผมแล้วนะครับมันจะมีเครือข่ายองค์กรอนุรักษ์ที่จะร่วมกันนะครับทำงานต่อไปต่อไปต่อไปนะครับมีคนรุ่นใหม่นะครับวันนี้ทุกคนที่เป็นรุ่นเก่าๆนะครับเขายืนยันครับเขาซึ้งใจที่มีคนรุ่นใหม่ที่มาทำงานนะครับดังนั้น มันไม่มีการน้ำตาที่จะหลั่งกลางสายฝนนะครับมันมีแต่รอยยิ้มนะครับที่จะต้องสานเครือข่ายการทำงานเฝ้าระวังไม่ให้ใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเป็นทุนนะครับหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับที่จะมาทำลายทรัพยากรที่มันไม่ยั่งยืนไม่เหมาะสมโดยบิดเบือนข้อมูลแล้วก็รู้แล้วนะครับว่า EHIA รายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพคือต้นทางถ้าเกิดมันไม่ดีมันจะเสียหายทั้งหมดคนที่เฝ้าระวังคือสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมนะครับแค่นี้นะครับความรู้แค่นี้นะครับผมก็คิดว่าเราน่าจะรักษาบ้านรักษาเมืองรักษาภูเขารักษาป่ารักษาแผ่นดินรักษาทะเลรักษาแม่น้ำนะครับเอาไว้ให้ประเทศไทยเอาไว้ให้ลูกของเราหลานของเรานะครับเอาไว้ให้โลกของเรานะครับเรามาร่วมกันนะครับ เรามาร่วมกันนะครับวันพรุ่งนี้ ผมโพสต์ใน Facebook ว่าวันพรุ่งนี้ผมไม่ได้เดินแล้วนะครับผมไม่อยากผมก็ยังอยากเดินอยู่นะครับเพราะมันเป็นการเดินทางที่มีมิตรภาพจริงๆนะครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้เราก็เดินร่วมกันอยู่ครับ ผ่านความไกลมาด้วยหัวใจขนาดที่ไม่เล็กนะครับ เดินผ่านความกลัวในพื้นที่ความขัดแย้งก็ใช้หัวใจขนาดเท่าๆกันนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าวันพรุ่งนี้เราจะเดินไปบนเส้นทางการเปลี่ยนแปลงประเทศการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองนะครับการเปลี่ยนแปลงแนวทางพัฒนานะครับด้วยหัวใจของพวกเราที่ขนาดใหญ่เท่ากับผมนี่แหละครับผมเชื่อนะครับไปเลยครับเดินทางด้วยกันนะครับ